สวัสดีครับผมต้อนรับทุกท่านสู่ช่วง Star Interview วันนี้ครับแน่นอนครับมีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ 3 ศิลปินหนุ่มนะครับบอกเลยว่าวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาอีกด้วยนะครับต้อนรับ 456 สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ
บ สวัสดีครับ
โอ้โหคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแนะนำตัวเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งกับแฟน NEWSPLUS ครับ
ครับผมเซนการทกรหลอดเสียนธารีครับ
อืม
ครับ สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คครับผม
อืม
สวัสดีครับต้นเชื้อทองเศรษฐจินดาครับ
ถือเป็นการรวมดาวเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่ง
รวมเราอีกครั้งหนึ่ง กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
456นี่ไม่ต้องสืบเลยว่ามาจากไหนอะไรยังไง
จริงๆแล้วคือเราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นรุ่นของเราที่เรียงกันมาอยู่แล้วแต่แค่มันบังเอิญ
ครับอ๋อไม่ ตั้งเลยบังเอิญเหรอ
เพราะตอนแรกเราก็มานั่งคิดว่าเราจะแบบชื่อโปรเจกต์ว่าอะไรดี
อืม
แต่คอนเซปต์จริงๆแล้วก็คือปกติคนเราจะเริ่มนับจาก1 2 3ก่อนใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่ใช่
เราข้าม step ไปเหรอ
แล้วพี่ต้นต้องพูดต่อ
ก็ถ้าเกิดเราจะมานับหนึ่งสองสามใหม่อย่างเงี้ย
อ่า
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
แล้วไม่สนุก
เข้าไปเลย
แล้วก็ข้ามหนึ่งสองสามไปเลยคนเรามันจะนับสี่ห้าหกก็ได้เพราะชีวิตคนเราเราชอบทำเพลงอยู่แล้ว
เออ อืม
ครับ
น้องเขามีโปรเจกต์มาเสนอเฮ้ยก็สี่ห้าหกไปเลยแล้วมันบังเอิญว่า
อืม อืม
เรียงกันพอดี
ตรงกับ
อืม
เรียงกันพอดี
ตรงกับเลขของ
จริงเหรอ
ใช่
รุ่นของเราอยู่นี่
นี่ตรงกับรุ่นเหรอ นี่ตรงกับชื่อรุ่นเราเหรอ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เอ้า
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
อุ้ย
ตอนแรกอันนี้เจตนา
อันนี้
อ่านมาว่าเอ้ยเป็นชื่อรุ่นแต่ละคนเลยดีกว่า456
บังเอิญบังเอิญ
บังเอิญ
เราก็เห็นว่าเออโอเคมันลงตัวด้วยฮะ
อืมถามถึงที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้หน่อย 456 มันเริ่มต้นที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
คือสามคนพวกเราเนี่ยครับชัดเจนอยู่แล้วว่าชอบงานเพลง
อืม ครับ
ชอบร้องเพลงมานานแล้วเราก็รู้จักกันมาเป็น10
อืม
ปีแล้วครับ
อืม
แต่ว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาต่างคนก็แยกย้ายกันไปในเส้นทางของตัวเองในการทำงาน
อือหือ
แล้วเมื่อสักประมาณปีที่แล้วครับเราก็ได้แบบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย การอยู่ด้วยกันสามคนมันเป็นอะไรที่มันแบบสนุกสนานมาก
อืม
แล้วก็ทั้งสามคนยังมีความคิดที่อยากจะทำเพลงอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าพอเราโตขึ้นนะครับการที่จะทำเพลงแล้วมีความสุขความสนุกด้วยอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
มันเหมือนว่าถ้าไปทำคนเดียวมันเหนื่อยมันยากอย่างเงี้ยแต่พอสามคนเนี่ย
อืม
การทำงานมันกลายเป็นว่าเป็นการมาเจอกันสังสรรค์กันสนุกกันอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันเลยไปเร็วมากตั้งแต่วันนั้นที่เราเจอกันจนถึงวันนี้แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยงานพี่ต้นจะเป็นงานแสดงซะมากกว่า
อืม อืม อือหือ
อะไรเงี้ยฟลุ๊คเนี่ยช่วงที่ ห่างหายไปประมาณ10 ปีเนี่ยฟลุ๊คก็แบบไปศึกษาเพิ่มเติมพวกแบบว่าคอร์สทำเพลงอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันทำได้เนี่ย
อืม
อืม
ก็เลยไปลุยครับผม
อืม ถึงขั้นไม่ต้องเคลียร์คิวกันเลยใช่ไหมหรือยังไงต้องเคลียร์คิวกันไหม
เคลียร์ทั้งอื่นครับเคลียร์ทุกอย่างเพื่อมาทำ
เคลียร์เพื่อมาทำโปรไฟซิกนี่แหละ
456 เลยนะ
ใช่
กลับมาครั้งนี้ความยากหรือความแตกต่างมันต่างกับเมื่อก่อนยังไงบ้างกับเมื่อก่อนที่เราทำเพลงกับตอนนี้ที่เราทำเพลงเนี่ย
คือถ้าโดยส่วนตัวผมรู้สึกมันมีความสนุก
ต้นก่อน อืม
มากกว่าแล้วก็ พอดีทำเพลงเนี้ยแกงส้ม
อ่า
เป็น
ใช่
อ่าแกงส้มเป็นคน
produce แล้วก็
ได้แกงส้มมาพอดี
ทำเพลงเราก็ได้ไป
อืม
ร่วมงานกับ New Generation
อืม อ่า
เป็นคนใหม่
เรียกเป็น New Generation ดีกว่า
เราก็เลยเป็น New Generation ด้วย
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าสนุกมันตื่นตามันต่างจากที่เราเคยทำ
เออ อืม อย่างโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์พิเศษเราได้พี่แกงส้มอย่างรุ่นน้องใช่ไหมแกงส้มมาร่วมงานนี้ได้ยังไง
ต้องพี่น้ำครับคนที่
อืมอืม
ใช่
เป็นผู้
ผู้จัดการ
อืมอืม
จัดการ
อืม
ของ
ผู้จัดการของ
อืม
น้องอะไรเงี้ยครับ
แกงส้ม
อืม
เขาก็ตอนแรกฟลุ๊คบอกว่าเอออยากทำเพลงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วพี่น้ำก็บอกเออลองให้น้องแกงทำดูไหม
อืมอืม
แต่ตอนแรกเราก็เกรงใจเพราะว่า รุ่นมันก็ห่างเหมือนกันนะครับ
อืมรู้รู้กัน
น้องเขา ประมาณรุ่น8อะไรเงี้ยครับก็ทิ้งช่วงห่างแต่ว่า
เออ อืม
พอได้ไปเริ่มคุยกับน้องเขาจริงๆเนี่ยน้องเป็นคนที่ ชอบแล้วก็รักในการทำเพลงมาก
อืม
แล้วก็ถ้าน้องได้เจอคนที่แบบเป็นคนร้องเพลงหรือว่าคนที่อยู่ในสายเพลงจริงอะน้องเต็มที่มาก
อืม
แล้วน้องก็ ต้อนรับพวกเราดีมากๆครับผมแล้วก็แบบว่าให้พวกเราได้มีส่วนร่วมกับการทำเพลงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่ทุกขั้นตอน
ก็ถือว่าพวกเราสามคนโชคดีมากที่เจอน้อง
อืมร่วมงานกับเด็กเจนใหม่อย่างแกงส้มนี่มันเป็นยังไงบ้างพี่ต้นกันเนี่ย
ดี
ดีได้เห็นความต่างได้เห็นความแปลก
ดี ใหม่ ใหม่เร็ว
อ่า
ง่ายแล้วก็
อ่า
คือมันเป็นอะไรที่เราจริงๆแล้วเราถามหามานานแล้วในใจเรารู้สึกเราชอบอะไรง่ายๆที่เราเบรกงานไปแล้วเราไม่ชอบความยุ่งยาก
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วพอเราได้เอ้ยน้องเขาชวนพอเราไปทำปุ๊บ มันสนุกอ่ะ
เออ
คุยกันโต้ตอบใช่ไหมเพลงก็เราบอกเลยบอกว่าพี่ต้องการแบบ
อือฮึ อ๋อเรามีส่วนร่วมในเพลงนี้
โปรดิวเซอร์ที่เป็นรุ่นใหม่ โปรดิวเซอร์ที่เป็นรุ่นใหม่เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้การทำงานใหม่
อ่า
ครับ
อืม
ครับ
เสร็จแล้วครับผมประทับใจอะไรในตัวแกงส้มในการทำงานในครั้งนี้บ้าง
คือปกติเราติดตามสไตล์เพลงของแกงส้มอยู่แล้วตั้งแต่ตอนประกวดแล้วก็จนออกมาน้องเปิดค่ายเองอะไรเงี้ยเราก็ชอบในสไตล์เพลงที่น้องทำรวมไปถึงผลงานที่น้องเป็นคน
อ่า ครับ อืม
produce
อืม
พอเรารู้ว่าเราได้มาทำกับน้องเนี่ยคือดีใจเลยเชื่อว่าเพลงที่ทำออกมาเนี่ยจะแบบโดนใจเราสามคนแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอเราบอกไปแค่สอง
อืม อืม
word
อืม
ให้น้องและที่เหลือคือน้องมาหมดเลยแล้วมันโดนพอดีอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบ
อืม แสดงว่าเพลงซิงเกิลแรกซิงเกิลเปิดตัวของเราชื่อว่า Moon ใช่ไหมฮะเรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง3คนนี้กับซิงเกิลนอกจากการร้องแล้ว
ครับ ก่อนอื่นเลยพี่ต้นเป็นคนคิดท่อนฮุกเลยเป็น
อ่า อืม
wording แล้วก็ส่งให้น้องแกงส้ม
ครับ
ครับและแกงส้มก็เอาไปทำการบ้านต่อเราแต่เราก็ส่ง
อืม
พยายามหาสไตล์
ใช่สไตล์
อืม
reference
เพลง
อืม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 
เพลง ก่อนหน้านี้เขาก็เฮ้ยฟลุ๊คอยากได้ประมาณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะต้องให้เราสรุปธีมเพลงก็อยากได้แบบแอบชอบแอบรักแต่ไม่กล้าบอกแค่นี้ปุ๊บเราก็เออ
เออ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  อืมอืม
คิดไอ้พวกพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยไปปุ๊บก็ส่งก็เราดิวไหมเคาะไหมก็เคาะเคาะ
อืมอืมอืม
ก็เคาะ
กัน
เหมือนน้องก็ชอบเหมือนกันก็
อืม
ใช่
เลยเร็วมาก
อืมพอเพลงออกมาแบบ
ใช่
เป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
ชอบเลยไหม
ดีใจ
ก็
ชอบเลยนะตั้งแต่ตอนเป็น demo ก็ชอบแล้ว
เออ เออ
ใช่เพราะว่าน้องแกงส้มอัดเสียงตัวเองมาเลยทำเหมือนแบบเป็นเวอร์ชันที่น้องร้องนะครับแล้วเราก็ฟังโอ้โห
อ่า ครับ
แกงเอาแกงร้องเลยดีกว่าเพลงนี้
อืม
ไม่ใช่
บอกว่าตอนแรกฟังคือแกงร้องเลยดีกว่า
ไอ้เก่งร้องเลยเนี่ย
เออแกงส้มเลยดีกว่าเลย
แกงร้องเลยดีกว่าเออ
ไม่ได้สิเป็นโปรเจกต์พิเศษของเรา
เออ
อ่ะพูดถึงซิงเกิลนี้ Moon เนื้อหาของเพลงนี้เป็นอะไรยังไงครับ อ่ะ
เห็นไหม
ก็เกี่ยวกับการแอบรักคนบางคนคือเราเปรียบเสมือนว่าดวงจันทร์มันเป็นเหมือนตัวแทนของคนเหงาอะพี่
ครับอืม
คนเหงาคือเวลาที่เรา
เหงา
เหงาหรือเราอยู่คนเดียวแล้วเรามีคนที่เราชอบอยู่แต่เราไม่กล้าบอกเนี่ยเราบอก
อืม
กับพระจันทร์
คุยกับ
อืม
คุยกับพระจันทร์
คุยกับพระจันทร์
เหมือนเวลาคนเหงาไปนั่งมองพระจันทร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อะไร feel นั้นอะไรเงี้ย
เอ อ
ก็คุยแบบเฮ้ยกูรักเขาอะอะไร
เออ
เออไม่กล้าบอกอะอะไรเงี้ย
แล้วแต่เป็นเพลงของคนเหงาและสไตล์ของเพลงนะครับผมเป็นสไตล์ไหน
ครับ คือมันเป็นคนเหงาจริงแต่เราไม่อยากให้มันเศร้าเพราะว่า
อืม
ใช่
พวกเราสามคนอ่ะพอรวมกันอ่ะเศร้ายากมากครับอัน
อืม
เราไม่ได้เป็นคนเศร้า
นี้คือสิ่งที่ยากที่สุด
ถึงมันเหงาแต่มันต้องมีความหวังถ้าเราแอบชอบใครเราจะเหงาอย่างเดียวเขารู้ไหม
เออ
ไม่รู้คราวเนี้ยทำเป็นบอกรักกับพระจันทร์ว่าเออเนี่ยเผื่อ
ไม่รู้อืม
อืม
เขาคนข้างๆเรารู้ทำไง
ใช่ ก็เคยขอให้เป็นแบบ feeling เราด้วยคือพวกเราอ่ะพอรวมตัวกันมันเป็น
อืม
feeling ที่อยากให้มันสนุก
อืม
สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่พอเรารวมตัวปุ๊บคือไม่เหงาเลยนะ
ไม่เคย
ไม่เหงา
ไม่เหงาเล
เหงาเลยครับ
ย
เหนื่อยครับหัวเราะเหนื่อยมาก
ถามถึง feedback หน่อยพอปล่อยออกไปเป็นไงบ้างครับสำหรับแฟน
จริงๆโปรเจกต์นี้เราตั้งใจว่า
ๆยังไง
<laughs> เราจะไม่เปิดหน้า
เราจะไม่เปิดตัว
ใช่
เราจะไม่ให้ใครรู้เลยเราจะปล่อยให้เพลงมัน
นี่คือความตั้งใจของพวกเราทั้งสามคน
ใช่
ใช่ครับ
อยากให้เพลงมันแบบไปของมัน
ใช่
อ่า
เอง ด้วยเพลงอะไรเงี้ย
กะปิดหน้าเลยกะแบบ
ใช่
อ่า
บอกฟุก
อ๋อเพราะว่าเห็นรูปเป็นแบบสวม
ใช่ใช่
ใช่
ชุดแบบ
ใช่ ก็คือไม่ให้ใครเห็นเลยแต่พอวันแรกที่ปล่อยเพลงไปก็คือ
อืม อืม
เออ
กระแสดี
มีคนมาเม้นเลยพี่ฟุ๊ก
อันนี้เสียงพี่ฟลุ๊คอันนี้เสียงพี่เซนอันนี้เสียงพี่ต้น
จะพี่เซนจะพี่ต้น
ก็คือรู้
ดีใจไหมแฟนจำได้
ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจครับ
เออ
ดีใจ
แต่ก็ต้องได้เปิดหน้ากาก
ผิดแผนไปนิดนึงผิดแผน
ก็ต้องได้เปิด
จะเร็วไปหน่อย
ก็เลยเปิดตัวเร็วเร็วขึ้นนิดนึง
หน้ากาก
กะจะเป็น The Mask Singer นะไม่ได้ละไม่ได้ละก็เลย
เออ
ก็กะให้เพลงมาทำงานแต่คราว
ต้องมา
อืม
เนี้ยเราต้องทำงานร่วมกับเพลง
เราต้องทำงานเองแล้วล่ะเพราะว่ามันรู้กันหมดแล้ว
เพราะกระแสตอบรับมันดีอย่างนี้มันเกินความคาดหมายสำหรับเราสามคนไหมครับ
เออจริงๆตอนแรกจุดแรกเนี่ยเราทำเพลงกันเสร็จ
อืม
เราได้มาร้องเพลงด้วยกันเพลงจบออกมาจนปล่อยเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วครับ
อืม อืม
ในขั้นหนึ่งแล้วเราก็ คือเหมือนกับว่าเราห่างจากตรงนี้ไปนานนะฮะความคาดหวัง
อืม
ที่ว่าแบบเอ้ยเพลงมันจะดังมันจะตู้มแล้วอะไรเงี้ยคือ
อืม
เราแทบจะไม่โฟกัสตรงจุด
อืมอืมอืม
ใช่
นั้นเลยครับทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยพอ
อืม
feedback มันดีคนคิดถึงคนถามหาเราเนี่ยทุกอย่างมันเลยเป็นมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดแล้วมันได้มาครับมันเป็นสิ่งที่แบบ
อืม อืม
เป็นบวกขึ้นมาหมด
มันเป็นการเดินทางต่อที่ดี
อืม อืม
อืม
อืม
คือเราไม่ได้เริ่มใหม่ใช่ไหมแล้วพอเราเฮ้ยทำเพลงต่อแล้วเราก็เห็นว่า
อืม
เฮ้ยมัน happy ทำงานก็
อืม
happy ออกเพลงมาก็ happy ใช่ไหม
happy ครับ
happy ไหม
ดีพอดีพอดีพอดีไงพอดี
happy ครับ
ก็ต้อง happy
จริง พอดีไง
พอเรามันเป็นการเดินทางต่อที่ดีหมายความว่าเราก็จะดำเนิน
อืม
ใช่
ทำเพลงต่อไป
พอเราเห็น feedback แบบเนี้ยครับมันทำให้เรามีแรงในการที่แบบเฮ้ย
อืม
อยากทำต่อแล้วว่าเซนอะไร
เออ
อยากทำต่ออยากทำเพลงสองแล้ว
อย่างเงี้ยว่า
แสดงว่ามีแบบ
อะไรเงี้ย
plan สำหรับโปรเจกต์นี้คือหลายเพลงเหมือนกัน
ใช่
อืมวางไปประมาณกี่เพลงครับในปีนี้
ภายในปีนี้เลยเหรอ
เรื่อยๆเหรอหรือยังไง
จริงๆมองว่าเป็น <coughs> คืออย่างในยุคสมัยเนี้ยครับผมมองว่าเพลงบางทีมันมาตามสถานการณ์ด้วย
อืม เออเออเออ
ครับเราเลยคิดว่าไปทีละชิ้นงานแล้วทำทุกชิ้นงานอะให้เรามีความสุขให้ชอบ
อืมอืม อืม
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 แล้วพอเรามีความสุขเราชอบงานมันจะออกมาดีคนสัมผัสได้แล้วก็ค่อยๆไปทีละขั้นดีกว่า
อืมค่อยๆปล่อยออกไปวันนี้มาถึง
อะไรเงี้ยครับ
NEWSPLUS ทั้งทีครับผมก็อยากจะให้ทั้ง3คนร้องเพลงนี้ให้กับแฟนๆฟังสักหน่อยสำหรับซิงเกิลเปิดตัวเปิดโปรเจกต์ของเรา
ครับ โอเค
Moon ใช่ไหม
ครับผม
สักท่อนฮุกหรือว่าท่อนแรกจนถึงท่อนฮุกก็ได้
เดี๋ยวทีฮุกมาแล้วกัน
พี่ฮุกพี่ฮุกเข้าฮุก
โอเคนะ พร้อมไหม5 4 3พวง
พูดไปตรงๆเธอจะงงไหม
จะเป็นยังไงกลัวใจเหลือเกิน
ถ้าเธอไม่คิดเหมือนที่ฉันคิด
แล้วระหว่างเรามันไม่เหมือนเดิม
มีวิธีไหมที่ไม่ต้องพูดไป
แล้วเธอรับรู้ถึงความในใจ
ทำฉันประมงเขาจะงงไหม
บอกฉันที
ว่าเธอก็
ซิบดังดังให้ถึงพระจันทร์
ถ้าทำอย่างนั้นแล้วเธอ
ได้ยินไหม
แล้วเธอก็ซิบเบาๆจาก
ใจถึงใจ
แล้วเธอจะ
รับรู้หรือไม่
รับรู้หรือไม่
ว่ามีใครบางคนแอบรักเธอ
Moon จาก 456 สมการรอคอยสมการกลับมาของทั้ง3คน
มีกระตุกกันนิดนึง
อันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้นใครอยากฟังเพลงแบบว่าฉบับเต็มแล้วก็ติดตาม
ครับ
MV ได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับผมแฟน
ครับผมก็ตอนนี้สามารถดูได้ทุกช่องทาง stream นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
อืม
JOOX Spotify นะครับผมแล้วก็
Apple
อืม
Apple Music
Music
ครับ
iTunes แล้วก็รวมไปถึง YouTube ช่องของพวกเรานะครับก็
อืม
456 Official ครับก็ติดตามได้เลยครับ
อืม อืมนอกจากเพลงแล้วจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้กับแฟนๆได้ติดตามไหมแบบพวก YouTube เป็นเที่ยวอย่างเงี้ย
เราจะขายครีมอะไรอย่างงี้ไหม ยัง
เราจะขายถั่งเช่ากันไหมครับหรือว่า
อาจจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปต้องรอติดตามกัน
ก็จริงๆมันคุยไว้ หลายหลายอย่างแต่เรายังไม่อยากให้ฟุ้งก็เลยแบบ
หลายเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่อง
เออเอา
ใช่
โฟกัสไปทีละ
เรื่องเพลงไปก่อน
เพลงก่อน
step
ก็เลยเอาที่ถั่งเช่าก่อนไม่ใช่ไม่มี
ก็ดีนะกินมา
มันต้องรอติดตามกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับของ 456 บอกเลยว่าสมกับการกลับมาของเขาทั้ง3คนอย่างแน่นอนนะครับติดตามได้ในทุกช่องทางและเร็วๆนี้นะครับ MV ก็จะมีให้แฟนๆได้เห็นกันอีกด้วยวันนี้ขอบคุณนะครับเซนแล้วก็ฟลุ๊คแล้วก็พี่ต้นมากๆนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บคุณผู้ชมครับผมวันนี้ Star Interview ของเราหมดเวลาลงแล้วครับครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้นอย่าพลาดต้องติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมกับ 456 ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ